สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใครคะ
เล่นน้ำค่ะ
บ้านใครคะ
บ้านนาริตะค่ะ
บ้านโตเกียวไหมคะ
บ้านโตเกียวด้วยค่ะ
โอ้โหบ้านใครบ้างคะ
บ้านนาริตะบ้านน้องเกียวด้วย
แล้วใครอีกคะ ใครอีกคนนี้ไหม
แม่
โอเคค่ะบ้านหลังนี้พี่น้องเดี๋ยวจะให้เรียบร้อยก่อนจะสิเปิดให้เช่าแบบว่าเช่าเป็นพูลวิลล่านะคะแต่หมายถึงว่าให้เช่าเป็นบางเคสเราจะเลือกเอาว่าอันเฮาบ่ได้แบบว่าให้เช่าซุ่มที่ซุ่มหาเพราะว่า คือเฮากับห่วงบ้านนะสินะ ค่ะโอเคโอเค ลงสาว่ายน้ำเทื่อแรกในมือนี้มือแรกจะไปธรรมศาสตร์นะคะวันนี้ก็เลยเล่นน้ำกับลูกสาวตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจึงได้ อันนี้คือสระว่ายน้ำของใครคะ
ของเด็ก
แล้วตรงนี้ล่ะคะ
ของผู้ใหญ่
แล้วให้แม่ไปเล่นตรงไหนคะ
ของผู้ใหญ่
อ้าวไม่ได้เหรอ ก่อนที่เราจะลงน้ำเราต้องมีกันแดดนะคะตัวนี้คือกันแดดโลชั่นน้ำหอมแล้วก็เป็นกันแดดในตัวด้วยชื่อว่าโลชั่นน้องโตเกียวขนไล่หลายขนหลายได้แต่ว่าตัวนี้คือไม่ติดขนไม่ติดเบาะไม่วอกบ่อกโลกคนผิวดำแดดดำกรรมพันธุ์หรือว่าคนใดที่แบบว่า ผิวตกกะคำเสียหรือว่าผิวแตกไล่นะคะ บ่ต้องลูบกับซึมนะคะคือไม่ต้องลูบก็ซึมเข้าสู่ผิว แบบง่ายได้
แม่ แม่เอาเข็มมาก่อนแม่
เดี๋ยวให้ดูให้ FC ดูก่อนให้ FC ดูก่อน ให้ FC ดูก่อน เห็นไหมคะ แตกต่างมากเลยโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวจัดโปรโมชั่นไปเลยจากหลอดละ399 บาทใครชมคลิปนี้290 บาทคุณยังได้โปรโมชั่นนี้นะคะจาก399เหลือ290 บาทเท่านั้นไม่พอส่งฟรีและแถมหลอดเล็กฟรีทันทีจ้า เซตนี้เลยจากเซตนี้ปกติราคา498 บาทรวมจัดส่ง500 กว่าแต่วันนี้ใครซื้อวันนี้จ่ายเพียงแค่290 บาทส่งฟรีแบบโอนมีระบบเก็บปลายทางปลายทางบวกเพิ่ม 70-80 แล้วแต่บริษัทขนส่งนะคะใครสนใจพิมพ์สนใจหรือทักที่เพจได้เลยนะคะขาวใสไม่วอกหอมด้วยค่ะ